เรื่องนี้น่าสนใจมากๆ สนุกมาก คือมันเป็น เรื่องมาจากสารคดีเจาะประเด็นวิเคราะห์การเงิน เป็นสารคดีสั้นๆนะคะ อยู่บน Netflix เขาทำไว้ดีมากแล้วโอ้ว่ามันน่าสนใจ เราจะได้เห็นพัฒนาการการโกงว่าในแต่ละยุคมันเป็นยังไง และปัจจุบันเป็นยังไง คุณจะตะลึงว่า <laughs> ไม่เหมือนเดิม เห็นมาเรื่องนี้แล้วขอมาต่อตรงนี้เลยกันละกัน เล่าให้ฟังก่อน คุณรู้ไหม ย้อนกลับไป 200 กว่าปีก่อน ตั้งแต่สมัย 1821 ค่ะ สมัยนั้นก็มีการโกงเกิดขึ้นแล้วนะฮะ พาไปดูหน้าตาของคนโกงในสมัยนั้นนะคะ เขาชื่อนายพลแม็กเกรเกอร์ นี่คนนี้เลยนะคะ จริงๆเขาเป็นนักเดินทางนักผจญภัยชาวสกอตแลนด์ เขาก็เดินเรือนะคะจากอเมริกาไปที่ลอนดอน พอขึ้นฝั่งปั๊บ เขาก็ประกาศเลย ว่าตัวเขาเนี่ยมาจากประเทศประเทศหนึ่งชื่อว่าประเทศโปรเยส ใช่ไหม <laughs> อ่ะโปรเยสเนี่ยแหละค่ะ ประเทศนี้ปั๊บแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะชาวลอนดอนมาฟังทางนี้ที่ประเทศฉันนะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆ เป็นประเทศที่มีดอกออกผลผลหมากรากไม้ออกอุดมสมบูรณ์ทั้งปี มีภูเขาที่แบบลาวาปะทุออกมาแล้วแทบจะสวยงามเหมือนทองคำมีลำธารที่ใสสะอาด มีเนื้อที่ให้คุณจับจอง เพราะฉะนั้นเชิญมาเชิญมา มาลงทุนกับเรา มาลงทุนเอาเงินมาแลกเอาไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรวยด้วยกันที่นั่น พอประกาศปั๊บไปอย่างนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อ คนก็แห่แหนมาลงทุนกันเยอะมากๆ กับไอ้ประเทศที่ชื่อแปลกๆโปรเยสเนี่ยแหละค่ะแต่โอจำชื่อไม่ผิด ประเด็นก็คือว่า วิธีการของเขาแนบเนียนเขามีหลักฐานอ้างอิง คือพอเขาไปถึงปั๊บไม่รู้ยังไง มันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ก็พูดถึงไอ้เมืองประเทศประเทศนี้เอาไว้จริงๆ ไอ้ประเทศโปรเยสเนี่ยแหละ ลักษณะก็ตรงกับที่ทางนายพลแม็กเกเกอร์พูดพอดีเลยนะคะ คนพอได้อ่านปั๊บสมัยนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ พออ่านจากหนังสือเขาก็เชื่อ ก็มาลงทุนกันใหญ่เลย ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยอังกฤษอยู่ในสภาวะที่แบบคนน่ะตื่นตัวกับเรื่องการลงทุน มีหลาย ๆ ประเทศเพิ่งประกาศเอกราช คนก็อาจจะเชื่อว่าเอออันนี้มันอาจจะเป็นประเทศที่เพิ่งประกาศเอกราชใหม่ก็ได้ ก็เลยเชื่อแล้วก็ลงทุน แต่สุดท้ายก็เหมือนในยุคนี้แหละค่ะ หายต่อม เงินที่ทุกคนลงทุนไปก็หายไปกับนายพลแม็กเกเกอร์แล้วก็ไม่ได้คืนอีกเลยนะคะ ซึ่ง คุณคุ้นไหม ไม่น่าเชื่อนะคะ 200 ปีกว่าที่ผ่านมากับปัจจุบัน มันก็ยังมีกลโกงแบบนี้ เพราะแหล่งล่าสุดเนี่ย มันก็มีเคสที่เกิดขึ้นกับนี่ค่ะ OneCoin ไม่รู้ทุกคนจำไอ้นี้ได้ไหม Queen of Crypto นี่นะคะ เป็นเรื่องของคุณรูจานะ เดี๋ยวขอรูปหน่อย ซึ่งเป็นประธานของ OneCoin นี่ เรื่องราวนี้สดๆ ร้อนๆ เมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาเลยนะคะ ก่อนเธอจะหายตัวไป กลเม็ดเคล็ดลับเหมือนเดิมเลยบอกว่าเธอเนี่ยเอาโอกาสดีมาให้ทุกคนมาร่วมลงทุนกับฉันสิ ฉันไม่หลอกลวงแน่นอนนี่ OneCoin เนี่ยคือสิ่งที่คิดขึ้นมาเพื่อจะฆ่าบิตคอยโดยเฉพาะเลย โอกาสเดียวเท่านั้นในการเปลี่ยนชีวิตคุณ ไม่น่าเชื่อฮะด้วยการพูดแค่ประมาณนี้คนก็สนใจไปลงทุนกับเธอแต่สุดท้ายก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีเนาะว่า OneCoin ก็ไม่ใช่เรื่องของการลงทุนจริงๆมันเป็นกลโกงของมิจฉาชีพเพราะเงินที่ลงทุนไปก็สลายหายไปหมดเลยตัววิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะเห็นไหมถ้าจะไม่แตกต่างที่นายพลแม็กเกเกอร์ทำเมื่อ200กว่าปีก่อนเลยอะ พามาดูกันหน่อยกันละกันว่าแล้วจริงๆเนี่ยไอ้กลเม็ดเคล็ดลับในการโกงมันมีทั้งหมดกี่แบบ ในประวัติศาสตร์การโกงที่ผ่านมานะจะพบว่าเรื่องราวการโกงมันมีด้วยกัน5รูปแบบหลักๆด้วยกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังไปพร้อมๆกันนะคุณจะได้รู้ทันการโกงมากขึ้น 1อ่ะเป็นแบบนี้ฮะ จ่ายก่อนแล้วค่อยได้เงินก้อนแบบ advance fee อันนี้อาจจะคุ้นหลายๆคนอาจจะเคยเจออารมณ์เหมือนแบบ คุณชนะได้รับรางวัล 1,000 เหรียญหรือว่า 100,000 บาทแต่คุณต้องเสียภาษีให้เราก่อน 10,000 บาท หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะได้เงินแสนก็ยอมโอนจ่ายไปก่อน 10,000 บาทแต่สุดท้ายไอ้เงินก้อนใหญ่ที่เราหวังจะได้เราไม่ได้ค่ะ อันนี้เป็นวิธีการสุดคลาสสิกที่มีมานานมากแล้วนะคะ 2. ปั่นและเทนี่ pump and dump ชื่อภาษาอังกฤษนะคะวิธีการก็คือมันจะมีกลุ่มคนนะคะที่เป็นมิจฉาชีพนี่แหละเขาจะส่งข้อความบอกกันในแอปพลิเคชันต่างๆว่าหุ้นอันนี้กำลังจะขึ้นสมมติ Telegram พอส่งไปปั๊บเนี่ยเขาทำงานกันเป็นทีมแต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้ คนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจว่าเฮ้ยมันเป็นการส่งซิกแล้วว่าราคาจะขึ้นก็ไปรีบซื้อหุ้นตัวนั้นกันใหญ่เลยทั้งที่ความจริงมันไม่ใช่หรอกค่ะพอซื้อไปถึงจุดสูงสุดปั๊บกลุ่มคนมิจฉาชีพเหล่านี้เทขายเลยค่ะ เรียบร้อยคนทั่วไปก็ยังไงคะติดดอยแต่มิจฉาชีพพวกนี้ได้เงินไปแล้วซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเพียงแค่ใน1นาทีเท่านั้นเร็วมากอ่ะอันนี้เรียก pump and dump ในปัจจุบันยังมีการใช้อยู่ในแวดวงของคริปโตเคอเรนซีค่ะระวังนะ 3. ปอนซี่ วิธีนี้ได้มาจากคนที่เป็นคนต้นคิดจริงๆนะคะเขาชื่อพอลปอนซี่เป็นชาวอิตาเลียนน่าจะจำไม่ผิดนะอพยพมาประมาณช่วงปี 1900 กว่าๆคือชายคนนี้เขาถูกกล่าวว่าเป็นพ่อมดแห่งการโกงเลยเพราะเขามีกลเม็ดเคล็ดลับในการโกงเหยื่อบอกว่าเอาเงินมาลงทุนกับฉันสิ ลงทุนเพียงแค่90วัน3เดือนเท่านั้นเขาจะจ่ายเงินให้คุณเป็น2เท่าเลย คุ้นๆไหมในปัจจุบันการโกงแชร์ลูกโซ่ก็ประมาณนี้ถูกไหมฮะ คนก็แห่แหนเอามาลงทุนแต่ว่าสุดท้ายเขาไม่ได้เอาเงินคุณไปทำอะไรหรอกค่ะคือเอาเงินคนใหม่มาจ่ายให้กับคนเก่าวนต่อไปเรื่อยๆเป็นวงกลมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสุดท้ายพอทุกคนมาขอเบิกเงินพร้อมกันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายระบบก็ล่ม ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีการของแชร์ลูกโซ่ในปัจจุบันนะคะ 4. พีระมิดค่ะ แบบพีระมิดนี้อาจจะคล้ายๆกับธุรกิจขายตรง แต่โอต้องบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะคะแบบพีระมิดด้านซ้ายคือพูดง่ายๆว่าจะชักชวนสมาชิกให้เข้ามาทำธุรกิจกับเรา โดยก็จะมีการจ่ายค่าสมาชิกใช่ไหมซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับธุรกิจขายตรงแหละ ที่ก็จะมีการจ่ายเงินต่อเป็นลำดับไปเรื่อยๆ แต่จุดต่างก็คือว่าธุรกิจขายตรงด้านขวาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเขาจะมีรายได้หลักมาจากการขายของค่ะ มันก็จะมีรายได้เข้ามาด้วยเนาะ ไม่ได้ได้จากการเก็บค่าสมาชิกอย่างเดียว แต่ด้านซ้ายแบบพีระมิดค่ะ คือได้เงินจากสมาชิกอย่างเดียวอะไม่ได้เอาเงินไปลงทุนอะไรต่อ ไม่ได้ขายของมีค่าจริงๆ เพราะฉะนั้นไม่เหมือนกันนะคะ และ 5 สุดท้าย อันนี้เนี่ย แยกยากมากๆว่า หลอกจริงๆ หรือว่าเป็นคนที่ พูดไม่เก่ง ก็คือแบบ coaching คลาสสิกมากๆ เคยได้ยินไหมคะ ประโยคที่ว่า ไม่ต้องใช้เงินก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ โอกาสเดียวที่สามารถพลิกชีวิตคุณได้ทั้งชีวิตเลย ทำนองประมาณนี้ ก็คือพูดง่ายๆว่าเขาจะมาพูดหลอกล่อคุณ ให้คุณเนี่ยเอาเงินมาซื้อความรู้จากเขาเพื่อจะไปทำเงินต่อ ดูเหมือนจะเป็นแนวคิดที่ดีใช่ไหมมันจะใกล้ๆเคียงกับพวกไลฟ์โค้ชมากๆ คือสอนให้คุณทำมาหากินนั่นแหละ แต่ว่าจุดต่างก็คือว่าอย่างไลฟ์โค้ชที่เก่งจริงๆอ่ะเขาสอนแล้วคุณอ่ะเอาความรู้เนี้ยไปทำมาหากินได้ แต่พวก coaching โกงๆแบบเนี้ยคือสอนแต่ว่าหลักการนั้นมันใช้งานจริงไม่ได้ แต่คุณจ่ายเงินเขาไปแล้วไง ซึ่งบางทีเนี่ยบางคนต้องจ่ายเงินแบบหลอกให้จ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ3คอร์ส4คอร์สไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ ไม่มีวันหมดแต่ใช้งานไม่ได้จริงๆ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ 5 ของการโกงนั่นเองค่ะ อันนี้พูดง่ายๆเนาะมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละที่ผ่านๆมา แต่ว่าทั้งหมดอ่ะถ้าคุณฟังดีๆแล้วอ่ะ200 ปีที่ผ่านมาเกิดยังไง ปัจจุบันแม่งก็ยังเกิดอย่างนั้นนะคุณผู้ชม ซึ่งโอขอเน้นนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่า จุดสำคัญที่เวลากลโกงพวกนี้นักพูดพวกนี้เขาจะหว่านล้อมเราอ่ะเขาจะใช้วิธีนี้ฮะ มา นี่เลย วิธีในการหลอกเหยื่อ เริ่มต้นก็คือใช้คำพูดสวยหรู โอกาสนี้คือโอกาสเดียวของคุณที่จะเปลี่ยนชีวิต ไม่ต้องใช้เงินเยอะก็สามารถเป็นเศรษฐีได้ในพริบตา ประโยคเหล่านี้ก็จะคุ้นๆหน่อย จากนั้นก็จะตบด้วยเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจ อย่างเช่น เรื่องราวของคุณทวดวัย 82 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เขาจนมากๆ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมามีชีวิตที่ดีขึ้นได้ แม้จะไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานเลย ด้วยสิ่งนี้บลาบลาบลาว่าไป ให้เรารู้สึกโอ๊ยอยากเป็นบ้างจัง และ3ก็คือมีคำยืนยัน อาจจะเป็นคนที่เขาจ้างมาก็ได้มาบอกว่าใช่ครับ ตั้งแต่ผมผ่านคอร์สจากคนนี้แล้วชีวิตผมเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกเลยไม่รู้เปลี่ยนไปทางที่ดีหรือไม่ดีนะคะอะไรประมาณนี้ และสุดท้าย กล่อมให้เรารีบตัดสินใจ อย่างเช่นว่าเนี่ย คอร์สนี้นะ เดือนที่แล้วเนี่ยผมขายแค่3คนแต่ว่ารอบนี้ผมเปิดเพิ่มแค่5คนเท่านั้นตอนนี้สมัครไป4คนแล้วนะเหลือโอกาสอีกแค่ที่เดียวแต่ว่าผมอยากรีบมาบอกคุณก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเต็มเขาก็ทำเงินกันไปได้เยอะแล้วล่ะรอบนี้บลาบลาบลาเพื่อจะกล่อมให้คุณเนี่ยรีบตัดสินใจค่ะ และสุดท้ายคุณก็จะไว้ใจ <laughs> แล้วก็หลงเชื่อเขาไปโดยปริยายนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจับดีๆนะ ต่อให้วิธีมันเปลี่ยนไปแค่ไหนอะแกนกลางมันเหมือนเดิมเลยถ้าเกิดว่าฟังรายการสรุปให้แล้วรู้ทันเนี่ยโอ้เชื่อว่าหลายคนไม่ตกเป็นเหยื่อแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นก็เอามาเตือนฝากกันไว้แล้วกันช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆเขาบอกว่ามิจฉาชีพเนี่ยมักจะมาตอนช่วงที่เกิดเหตุการณ์โกลาหลนะอย่างเช่นสงครามหรือว่าโรคระบาดนั่นเองช่วงนี้โควิด -19 ระบาดถูกไหมมิจฉาชีพก็อาจจะเยอะขึ้นนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังตัวให้ดีนะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะคะ